สวัสดีครับทุกคน ไม่รู้ว่ามีใครตามมาจาก Facebook เมื่อกี้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ไปไลฟ์สดทาง Facebook มาประมาณ 10 นาทีได้ อันนี้ก็หนีมาไลฟ์สดทาง YouTube ต่อเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรื่องความคมชัดผมว่ามันสะใจตามากกว่าทาง Facebook นะครับสำหรับใน YouTube สำหรับคนที่บอกอยากฟังอะไรดูเลยชมครบไอ้ชัดๆแม่ลิ้นเริ่มพันกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ Ducati StreetFighter V4S นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พามาชมรอบคันแล้วกัน เพราะว่ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับคนที่ตามมาเมื่อกี้ก็ผมบอกไว้ว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งถ่ายคลิปคันเนี้ย footage ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับกำลังถ่ายไฟล์จาก memory ลงคอมอยู่ มันก็เลยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ <laughs> ถ่ายไป3ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็เลย ถือโอกาสหาเรื่องมาไลฟ์สดแล้วกัน ใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์นะ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสในรถคันนี้มันอยู่กับผมน่าจะอีก 2-3 วัน จัดคลิปจัดข้อมูลให้ดูจนเบื่อไปเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ผมซื้อเป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชมอีกทีนึงอันนั้น <laughs> spoil รอบตัดโชว์หน่อยพี่แม่จ้าแชร์เยอะๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพันท่านผมสตาร์ทรถให้ฟังสตาร์ทรถให้ฟังนะครับ มีอะไรคุยกันมาอยากดูอะไรเกี่ยวกับคันนี้ ตอนนี้ exclusive สุดๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆ คนที่ อยากเห็นตัวจริงเนี่ย มอเตอร์โชว์นี้ street ในบูธ Ducati เขาก็มีโชว์เหมือนกันนะ แต่ผมว่าตอนแรกกะจะไปไลฟ์สดในงาน แต่ก็คิดไปคิดมา ในงานคงจะมีคนพลุกพล่านมากมายนะครับ แล้วก็เสียงค่อนข้างจะดัง ผมก็เลยจัดตรงนี้ให้ชมเลยแล้วกัน มีคนถามว่ามีคนจองแล้วเหรอ ตอนนี้ป้ายแดงรู้สึกคิวเยอะนะครับ คิวที่ผมบอกนะมาเดี๋ยวไม่หลายคนไม่เชื่อ นี่ เห็นป้ายทะเบียนไหมครับ TC นะครับ Test Car ก็เรื่องผมขออนุญาตยืมรถเข้ามาแล้วกัน แล้วก็มาทำคลิปบอกตามตรงนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมทำคลิป แบบรถไม่ใช่ของตัวเองนะครับ <laughs> ในสถานที่นี้นะปกติต้องไปทำข้างนอกนะครับ อยากรู้ option และสเปค เดี๋ยวสเปคละเอียดชัดๆเนี่ยเดี๋ยวรอในคลิปหน้าแล้วกันผมถ่ายไว้3ชั่วโมงแต่เดี๋ยวพยายามจะตัดให้ได้อยู่ประมาณ10นาที20นาทีแล้วกันผมว่าเพราะจาก2ชั่วโมงเกือบ3ชั่วโมงเหลือ20นาทีนี่คงจะ jump cut จนนับไม่ทันเลยดีกว่า มาตอนนี้เข้ามากันแล้วนะครับสตาร์ทรถให้ฟังก่อนนะกัน เป็นรถที่ท่อเดิมไม่เบาเสียงไม่เบาเลย ไม่เบาในนี้นี่คือดังเลยนะครับ อันนี้คือเสียงท่อเดิมนะครับ แต่มันเป็นท่อเดิมที่เอาว่าไม่โดนเรียกนะครับ เพราะว่ามันคือท่อเดิมนะครับ แต่มันดังได้ใจดีจริงๆ ผมชอบอย่างหนึ่งนะ เสียงของตัว Panigale เอ้ยไม่ใช่ Panigale เครื่องบล็อกเนี่ย Streetfighter นะPanigale ก็ถูกนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ตัว Desmosedici Stradale ฟังดีๆกลิ่นอายนะ มันยังคงมีความเป็น L Twin ทั้งๆที่มันเป็นเครื่องยนต์ V4 นะครับ แต่ Ducati เขาทำเอกลักษณ์ให้เป็นแบบเสียงมันต้องอย่างเงี้ย เป็นเสียง Ducati นะครับ ไม่ใช่เสียง L Twin หรือเสียง V4 แต่นี่คือเสียง Ducati เลย มา เห็นพี่ตั้งกล้องอยู่5 โมง ใช่ตั้งถ่ายมา3 ชั่วโมงกว่าครับที่ผมถ่ายนะเพิ่งถ่ายเสร็จตอนนี้บอกรอถ่ายไฟล์โอนไฟล์คลิปปล่อยวันไหนครับ ก็ผมถ่ายวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> พรุ่งนี้จะพยายามเอาให้ลงพรุ่งนี้นะมีคนถามเข้ามานะครับ ผมขออนุญาตดับเครื่องแล้วกัน feeling ต่างกับเครื่องยนต์ DVT ไหมครับ ผมว่าคนละสไตล์นะครับ DVT L Twin มันยังคงเป็น คือผมว่าสไตล์ของเครื่องยนต์ Ducati มันใกล้เคียงกันนะ แต่ DVT จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง DVT จะมาแบบ ผมว่าอีกอารมณ์หนึ่งอันนี้มันจะมาแบบโหด ถ้าตัวเนี้ยผมว่ามีความโหดมีความดิบดิบกว่าสไตล์ของ V4 นะครับ เครื่องยนต์4 4 4 4สูบอะ DVT จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง เวลาลากผมว่า ออกตัวผมว่า feel คล้ายๆกันแต่จังหวะณจุดจุดหนึ่งอ่ะผมว่า DVT มันจะอั้นกว่า V4 มันเหมือนมันมาเรื่อยๆด้วยความว่าเครื่องยนต์4สูบอะพอสูบมันยิ่งเยอะรอบสูงมันยิ่งได้เปรียบนะครับ มันก็จะเป็นนิดนึงแหละนิดนึงนะครับ จับมาคู่กับ ZH2 หน่อยเถอะเดี๋ยวถ้ามีอนาคตมีโอกาสเดี๋ยวผมจัดให้ชมนะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตไลฟ์สดสักประมาณ 10 นาที 15 นาทีแล้วกัน แล้วเดี๋ยว จะมาไปตัดคลิปต่อละ มีคนบอกว่าไม่ต้องคืนแล้วซื้อต่อเลย แล้วใส่อาคา ผมยังคุยกับเขาเลยผมทำล้มได้ไหมเดี๋ยวทำล้มผมซื้อเลย <laughs> เขาบอกรถมีประกัน <laughs> เอาผมอ้าวอยากได้จริงอยากได้จริงคือ ตอนเนี้ย บอกได้เลยว่า รถเขาบอกว่ากระแสมาแรงมากนะครับ รอคิวกันยาวเลย คิวก็นั่งเยอะ ฟังเสียงท่อหน่อยมามามา ปีกเยอะจัง ปีกสี่ชั้นเองเอ้ยปีกสามสองชั้นเองนะครับ มีสี่อัน สตาร์ทให้ฟังอีกทีหนึ่ง อันนี้บอกวันนี้เบิ้ลเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไลฟ์สดทาง Facebook ไปสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น อยู่2 ขีดละ วาล์ว servo ทำงานแล้วเงียบเลย ประมาณนี้แล้วกันเกรงใจนะครับรถเขาเราสนุก <laughs> เสียงท่อดังนะ ผมว่ามันดังใช้ได้เลยถ้าอยากฟังชัดๆนะผมว่าแนะนำไปดูคลิปที่ผมเพิ่งลงไปล่าสุดนะครับ ที่เอาเจ้าคันนี้ไปลองวิ่งเมื่อวานอะแล้วผมแนะนำว่าให้ใส่หูฟังแบบที่มีโทนต่ำหรือมือมีซับวูเฟอร์หรือมีเบสอะจะบอกได้เลยว่าเสียงมันอะวิ่งบนถนนนี่มันเป็นลูกอย่างกับท่อแต่งแต่มันคือท่อเดิมนะครับ แต่เครื่องบล็อกเนี่ย เสียงมันอารมณ์นี้แล้วนะตั้งแต่Panigale แล้วแต่พอใส่ท่อมันดังได้อีก มันดังจนกระจกแตกอะ <laughs> ผมว่านะครับ มีคนถามว่าถ้านั่งต่างกับ Street Fighter ตัวเก่าไหมครับ เมื่อรถ 10 ปีที่แล้วนะครับ ต่างมากๆ ต่างมากๆนะครับผมว่าตัวนี้จากที่เมื่อวานลองขับอะบอกตามตรงเลยก่อนที่จะขึ้นขี่อะผมมีความรู้สึกว่ามันจะขับยาก เอาจริงนะครับ รู้สึกเลยว่ามันจะต้องขับยาก แต่พอไปขับจริงผมว่าเฮ้ย มันคือ Ducati ยุคใหม่ที่ขับแบบ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนนี่คือเราแทบจะต้องไปเรียนเพื่อขับ Ducati เลยนะครับ ในยุคพวกรถปีก่อน 2010 อะตอนเดี๋ยวนี้ Ducati เหมือนเซ็ตรถให้ขับง่ายขึ้นเยอะ balance วางจนเบารถเบาช่วงล่างแน่นจนแบบ และเครื่องกำลังมาแล้วที่สำคัญคือรถมันแรงแต่บางคนบอกเอ้ยมือใหม่จะกลัวไหมอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าระบบ safety มันมีค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมอย่างที่บอกอะไว้โม้ให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ ที่ผมกำลังถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มตัดนะครับ จะเอาให้ทันพรุ่งนี้แล้วกัน ซึ่งบอกได้เลยว่า คือ Street ตัวเก่าอะถ้าเกิดใครมีคนโอกาสได้ขับจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันจะค่อนข้างเมื่อยง่ามมือนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนท่านั่งมันเป็นท่านั่งที่เอา 848 หรือ 1098 ที่ตูดกระดกแต่อกไม่เชิดนะครับ แบบตูดยกมันยกท้ายมันจะยกหน่อยทำให้น้ำหนักมันแบบแทบจะลงที่ง่ามมือแล้วบวกกับเว้าถังที่ผมว่ามันหนีบไม่ค่อยสบาย มันก็เลยทำให้ Street ตัวเก่ามันเมื่อยมากถ้าใครเคยขี่จะรู้เลยว่ามันโคตรเมื่อยเลย แต่ตัวเนี้ยผมว่า ไม่สบายเท่ากับ Monster 1,200 หรือ Diavel แต่ก็สบายกว่า Street ตัวเก่าเยอะแต่ที่สำคัญผมว่ามันคุมง่ายนะ คือที่คำว่าสบายในที่นี้คืออะไร ผมว่ามันมีความผสมผสานระหว่างตัว Naked Bike กับ Racing นะครับ หรือว่ารถ Super Bike นะครับ ที่ พักเท้าเอยแฮนด์เอยโอเคมันได้แฮนด์ที่มันเป็นแฮนด์ naked แล้วแต่พักเท้ามันยังสูงขึ้นมานิดนึงมากกว่าพวก Monster นะครับ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง แต่เป็นรถที่ขี่ดีขี่สนุกนะ SF 88 สามารถเบิกอะไหล่ศูนย์ Ducati ไทยได้ไหมครับ เบิกได้นะครับ อะไหล่เขามีทุกชิ้นนะครับ มา มีอะไรอยากถามไหมครับ ผมเดี๋ยวสักพักผมจะไปแล้วไฟล์ผมถ่ายเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาเอาให้ชมอีกทีหนึ่งชม เอ้ยมีคน มันเอ้ยผมมี เอาให้ดูดีกว่าหน้าตาแต่เดี๋ยวมันจอดคนละที่นะครับ อันนี้คือ Street 2020 นะครับ และเดี๋ยวกลับไปดู Street 20 ปีที่แล้วว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ถึง 20 ประมาณ 8 ปีที่แล้วแล้วกันว่า 848 หน้าตาเป็นไง นี่ อันนี้คือ 848 เมื่อสมัย ปีประมาณถ้า 848 มันปีแรกมัน 2012 นะถ้าผมจำไม่ผิด 1098 จะมาก่อนช่วง 2009 นะครับ ตอนนั้นจะเป็นคลัตช์แห้ง 1098 แล้วก็ทำตัวเล็กออกมาเป็น 848 ในยุคเก่ายุคใหม่นะครับ ไม่ได้ยุคใหม่มันยุคเดิมแหละ แต่คือเหมือนก็สไตล์ Ducati ที่มีเครื่องมีตัวใหญ่แล้วก็มีตัวกลางออกมานะครับ อันนี้จะเป็น 848 ในยุคของรถปีประมาณ 2010 กว่าๆนะครับ เป็น frame truck ด้วย มาเรากลับไปดูถ้านั่งเมื่อยไหมครับ ผมว่าสบาย แขนเขินหลังเหลิงโอเคนะครับหมอบไปข้างหน้านิดนึง แต่ขามันจะสูงกว่าปกติขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ ผมชอบอย่างหนึ่งเมื่อเทียบกับตัว Panigale คือรถมันเตี้ยลงมาประมาณ เซนกว่าได้นะ2 เซนนะโดยประมาณนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนมีการปรับปาดเบาะหรือปรับ position ให้มันเตี้ยลงมาทำให้ขาผมอะส่วนสูงไม่ถึง100ผมสูง168ขาเต็มพื้นนะครับไอ้ตาไม่เต็มเลยคือปลายเท้าอุ้มเท้าถึงแต่ไม่เต็มอะไม่เต็มนะครับ มีคนบอก174เต็มพื้นไหมครับ ผมว่าไม่ถึงกับส้นถึงแต่ก็มั่นคงครับ สำหรับคันนี้ถ้าคนสนใจผมไม่ได้ขายนะครับ บอกที่ว่าบอกอยากได้เป็นของตัวเองเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าตอนนี้ถ้าอยากได้ไปติดต่อศูนย์เลยแล้วกันป้ายแดง ตัว standard เริ่มต้นไม่ถึง 900,000 นะครับ มา 981 ยังไม่มีคนจีบเหรอ เอาไหม ผมขับเล่นประจำเลย ประหยัดน้ำมันชิบเป่งเลย <laughs> อยากได้มาต่อเดี๋ยวผมลดให้แหลกลานเลยนะครับสำหรับคันนี้ช่วงนี้ลดเยอะละ โอเค โอเค วันนี้เรื่องราวเดินมานะครับ 10 นาทีแล้วก็พามาไลฟ์สดให้ชมโดยสังเขปแล้วกันผมขออนุญาตไปตัดคลิป เจ้าตัวคันนี้แหละเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ footage 3 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยว พยายามจะเอาให้ลงพรุ่งนี้แล้วกันถ้าไม่ทันก็ต้องขออภัยอาจจะผัดไปอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็หาเรื่องไลฟ์สดคุยกับทุกคน แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ